มาสู่ตอนที่ 3 กันนะครับ ก็เป็นเรื่องของการขยายตัวและหดตัวของเหล็กนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวนักเรียนไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ
นำลูกกลมเหล็กลอดผ่านวงแหวนเหล็ก ให้ความร้อนแก่ลูกกลมเหล็ก โดยใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ประมาณ 4 นาที นำลูกกลมเหล็กที่ร้อนลอดผ่านวงแหวนเหล็กอีกครั้ง นำลูกกลมเหล็กไปแช่ในน้ำแข็งประมาณ 1 นาที นำลูกกลมเหล็กที่แช่น้ำแข็งแล้วลอดผ่านวงแหวนเหล็กอีกครั้ง
จากกิจกรรมนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อลูกเหล็กได้รับความร้อน จะมีปริมาตรเพิ่มขึ้น หรือขยายตัวขึ้นนั่นเองครับ ทำให้ลูกเหล็กมีขนาดใหญ่ขึ้น จึงไม่สามารถลอดผ่านวงแหวนได้ ในทางตรงกันข้ามนะครับ เมื่อลูกเหล็กสูญเสียความร้อน ก็จะมีปริมาตรลดลง หรือหดตัวลง ลูกเหล็กจึงมีขนาดเล็กลงครับ จึงสามารถลอดผ่านวงแหวนได้ จากแบบจำลองอนุภาคของสสารนะครับ เมื่อของแข็งได้รับความร้อน อนุภาคของของแข็งก็จะมีพลังงานมากขึ้นทำให้อนุภาคสั่นเร็วขึ้น ส่งผลให้ระยะห่างระหว่างอนุภาคมากขึ้นด้วยครับ สสารในสถานะของแข็งจึงเกิดการขยายตัว มีปริมาตรเพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้ามครับ เมื่อของแข็งสูญเสียความร้อน อนุภาคของของแข็งก็จะมีพลังงานลดลงทำให้อนุภาคสั่นช้าลง ส่งผลให้ระยะห่างระหว่างอนุภาคลดลงอีกด้วย สสารในสถานะของแข็งจึงเกิดการหดตัวมีปริมาตรลดลงครับ
ก็จบลงไปนะครับสำหรับตอนที่ 3 นะฮะก็เหมือนเดิมครับนักเรียนก็เดี๋ยว นักเรียนลอกโจทย์นะครับ ในตอนที่ 3 นี้นะครับ ลงในสมุดนะครับ แล้วก็ หาคำตอบนะฮะเขียนคำตอบลงมาด้วยนะครับเราอย่าลืมส่งมาที่ครูนะครับ ขอบคุณครับ